วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบ นาฬิกา นายสิธิชัยจินดาหลวง ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมคณะ เดินทางลงพื้นที่บ้านละอูบหมู่ที่ หก ตำบลห้วยห้อม อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน โครงการอนุรักษ์ปรับปรุงฟื้นฟูแหล่งน้ำ และก่อสร้างระบบกระจายน้ำ ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งดำเนินการโดยสำนักงานทรัพยากรน้ำ ภาคหนึ่ง กรมทรัพยากรน้ำ จำนวนสองโครงการดังนี้ หนึ่ง โครงการก่อสร้างระบบกระจายน้ำ สนับสนุนศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่ลาน้อย บ้านละอูบโซน เอ งบประมาณ สิบสี่ล้านเก้าแสนบาท ผลการดำเนินงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง โครงการก่อสร้างฝายน้ำล้นบ้านละอูบ พร้อมระบบกระจายน้ำ สนับสนุนศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่ลาน้อย บ้านละอูบโซน บี งบประมาณ สี่สิบห้าล้านแปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ผลการดำเนินงาน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นายสิธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดเผยว่า โครงการดังกล่าวมุ่งเน้นพัฒนาความเป็นอยู่ของชุมชนบนพื้นที่สูง ทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งในพื้นที่ดำเนินการของโครงการหลวงส่วนใหญ่เป็นพื้นที่สูง มีปัญหาด้านระบบการกักเก็บและระบบกระจายน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรและอุปโภคบริโภค หากโครงการแล้วเสร็จจะเป็นการพัฒนาแหล่งน้ำให้เป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำหรับการเกษตร ตลอดจนให้บรรลุถึงการพัฒนาความเป็นอยู่ของชุมชนบนพื้นที่สูงในโครงการ และบริเวณใกล้เคียงอย่างยั่งยืน และมีน้ำใช้อย่างเพียงพอต่อไป
ความสำเร็จหรือจุดโดดเด่นอันหนึ่งของโครงการหลวงก็คือ หน่วยงานทุกภาคส่วนได้มา ช่วยกันนะครับในการขับเคลื่อนเพื่อตอบสนองตามแนวพระราชดำริของพระองค์ท่าน หลายๆหน่วยงานในระดับจังหวัดหลายๆหน่วยงานในระดับส่วนกลางก็ทุ่มสรรพกำลังมาช่วยกัน ในภาพของ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเองเราก็ได้สนับสนุนนะครับงบประมาณยุทธศาสตร์จังหวัด
ครับ ใช่หลายๆด้านครับ
สนับสนุนโครงการหลวงอย่างต่อเนื่องเหมือนกันใช่ไหมนะ
ครับครับครับ ครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเราเอง ได้ยึดแนวทางที่ทำยุทธศาสตร์ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ทั้งเจ็ดอำเภอ โดยเป็นยุทธศาสตร์ของเราจังหวัดที่ขับเคลื่อนโดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนโดยความ การระดมความคิดเห็นตั้งแต่ทำมาแล้วโดยโดยหลัก ฉะนั้นในในประเด็นการพัฒนาสำคัญสำคัญ ของยุทธศาสตร์จังหวัด เช่นเราเราเน้นเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน
อืม
ซึ่งเป็นปัญหาของคนทั้งจังหวัดแม่ฮ่องสอน นอกจากโครงสร้างพื้นฐานก็จะเน้นเรื่อง คุณภาพชีวิต ซึ่งโครงการหลวงก็มีส่วนยกระดับคุณภาพชีวิต ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นโครงการหลวงที่แม่ลาน้อย แม่เสรียง หรือแม่สามแลบ หรือจะเป็นโครงการตามพระราชดำริในพื้นที่แม่ฮ่องสอน ซึ่งมีจำนวนมากมาย อันนี้เป็นเป็นเรื่องสำคัญของยุทธศาสตร์ ที่ยังขาดไม่ได้อีกเรื่องท่านผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็พี่น้อง ทั้ง ภาคเอกชน และส่วนราชการต่างให้ความสำคัญเรื่อง การสร้างพัฒนาอาชีพและสร้างรายได้ให้กับคนแม่ฮ่องสอน
สำหรับโครงการที่ ที่ตำบลห้วยห้อมนะครับ คือโครงการที่เรามาดูเมื่อกี้มันมีสองโครงการ
ครับใช่ครับ
เป็นโครงการระบบกระจายน้ำโดยพลังงานแสงอาทิตย์
ระบบกระจายน้ำนะครับ
ระบบกระจายน้ำโดยพลังงานแสงอาทิตย์คือมันจะมีเป็นโซน A นะครับ โซน A ที่เราดูเมื่อเช้านี้มีงบประมาณอยู่สิบสี่ล้าน
ครับ
อันนั้นลักษณะที่เมื่อเช้าเราก็ดูโครงสร้างเห็นแล้วนะครับเป็นมีถังและมีท่ออะไร
ครับ
แล้วอีกโครงการหนึ่งสี่สิบห้าล้านนะครับ
ครับ
โครงการดีที่เราเข้าไปดูไม่ได้
ครับ
เพราะว่าฝนตกตอนนี้ก็งานก็ชะงักอยู่
ครับ
นะครับอันนั้นจะเป็นลักษณะ เป็นระบบกระจายน้ำเหมือนกันครับแต่ว่าจะก่อสร้างฝายฝายน้ำล้นนะครับฝายน้ำล้นความกว้างของสันฝายนี่ประมาณ ยี่สิบหกเมตร
ครับ
ยี่สิบหกเมตร
โอ้ใหญ่
ใหญ่นะครับแล้วก็ จะมีระบบคลองส่งน้ำสองฝั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝั่งขวานี่ก็กิโลกว่า
ครับ
เป็นเป็นคลองคอนกรีตความกว้างหกสิบ หกสิบคูณหกสิบครับอันนั้นจะเป็นฝั่งขวาถ้าฝั่งซ้ายก็เหมือนกันอันนั้นฝั่งซ้ายนี่ สามร้อย สี่ร้อย ประมาณสี่ร้อยเมตรครับเป็นเป็น
ครับ
เป็นเรือ คลองส่งน้ำเหมือนกันนะครับแล้วก็ จะมีจุดที่พักน้ำเป็นถังเก็บน้ำคอนกรีตสำเร็จ
ครับ
มีความจุประมาณห้าร้อยคิว
ครับสิ่งที่ดีที่สุดที่อยากจะขอความร่วมมือพี่น้อง นอกเหนือจากเราเป็นพลเมืองที่ดีของชาติบ้านเมืองแล้วเนี่ย ในส่วนเรื่องของ สิ่งผิดกฎหมายทั้งหลายผมก็อยากขอความร่วมมือพี่น้องว่า อย่าไปยุ่งเกี่ยวเด็ดขาดนะครับเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายทั้งหลายโดยเฉพาะเรื่องของสิ่งเสพติดยาเสพติดสารเสพติดนะครับกับสองเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมอยากให้พี่น้องได้ อนุรักษ์ รักษาไว้นะครับให้มันคงอยู่หรือว่าบูรณะฟื้นฟูให้มันดีขึ้น นะครับเพื่อผืนแผ่นดินของเราเพื่อลูกหลานของเราในอนาคตต่อไปนะครับ